สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย วันนี้พบกันอีกตามเคยนะครับ วันนี้กระผมได้นำพระขุนแผนผงพรายกุมาร หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง สร้างประมาณปีพ.ศ. 2512 ถึง 2515 องค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษนะครับ สภาพโดยรวมบริเวณด้านหน้า ก็จะลงบลอน สายแร่ทองคำ หนานะครับเต็มองค์ เป็นที่งดงามสวยงามมากเลยทีเดียว เป็นเนื้อสีเขียวนะครับบริเวณ สังคติ และบริเวณเข่าและใบหน้าก็ ทองก็ จะหลุดล่อนไปบ้างเล็กน้อยก็จะทำให้เห็นองค์พระ สีเขียว สีเขียวก็ทำมาจาก ว่านเถาวัลย์หลงนะครับ ซึ่งเป็นว่านที่ มี พุทธคุณเมตตา มหานิยม ค้าขายดีนะครับว่านชนิดนี้ มีเสน่ห์ ความพิเศษหรือพิมพ์พิเศษก็คือ ด้านหลังครับอยู่ที่ด้านหลัง ด้านหลังองค์นี้จะมี เหรียญเสมา8รอบนะครับของหลวงปู่เป็นเนื้อนวะโลหะ เอานำมาฝังไว้บริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะฝังเต็มด้านหลังเลยครับแทบจะไม่เห็นร่องรอยของตัวหนังสือ ของวัดหรือชื่อของหลวงปู่นะครับเพราะว่าพระ เหรียญเสมานี่เต็ม คับไปหมดเลยนะครับ สำหรับพุทธคุณโดยหลัก ของผงพรายกุมารก็แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตาค้าขาย โชคลาภเงินทอง ก็ บวกพุทธคุณของเหรียญเสมาเนื้อนวะไปอีกนะครับเพราะคำว่านวะโลหะก็จะประกอบ ด้วยประมาณ วัตถุที่นำมาทำเหรียญนะครับ ก็จะมี หลายชนิดด้วยกันประมาณ9ชนิดนะครับ คือเป็น มวลสารที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่นำมาประกอบกัน เพราะพระเนื้อนวะโลหะจึงมีราคาแพงกว่าเนื้อทองแดง หรือเนื้ออื่นๆนะครับเพราะว่า มีพุทธคุณในตัวนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมาแนะนำแค่นี้นะครับ ใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมยังมีพระอีกมากมายที่จะนำมาให้ดูให้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ